โอเคครับแล้วบทที่ได้รับมันแตกต่างกับชีวิต พี่มากไหมครับ
ก็ก็ค่อนข้างนะเพราะชีวิตผมก็ไม่ได้โหดแบบหรือว่าแบบสมบุกสมบันแบบ ถึงในขนาดนั้นอะไรเงี้ยแต่ว่า
ครับ
แต่ความต้องการในชีวิตมันก็คงทุกคนก็คงอยากประสบความสำเร็จ
ครับ
มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันที่ทำด้วยหยาดเหงื่อแรงกายของตัวเองแต่ทุกคนมันก็คงมีแนวทางของมันออกไป
ครับ ครับ
ครับ
โอเค
ขอบคุณครับ ใช่ใช่
ใช่ใช่
เออแล้วก็ พอเราตัดชึบนี่เราก็
ใช้มือมือปอก
อ่าฮะ
อืม
ครับผม
เนี่ยแค่เนี้ย
ไม่เป็นไรผมยกละ
อย่าไปใช้มีดถ้าใช้มีดแล้วตามันจะเสีย
โอเค
มันจะเลิกเอาตาไหม
แล้วรหัสนี้ก็อย่าโดนตาอ้อยใช่ไหม
เออไม่ไม่ให้โดนนี่ครับผมนี่นี่นี่
ให้มันตรงกลางนี่ใช่ไหมโอเค ได้ได้โอเคเข้าใจแล้วถ้างั้นผมมาถึงผมก็บอกเขาได้เอ่อจะให้ต้อง
อย่างนี้เลย
ต้องปอกก่อน
เอ่อต้องปอกปอก
เออต้อง
อ่า
กาบ
ปอกก่อนเออ
ต้องปอกก่อนอย่า
เอ่อปอก
เออนั่นแหละ
ตัดเลย
กาบก่อนแล้วก็เวลาฟันนี่อย่าให้มันโดนตาอ้อยนะใช่ไหม
เออ เออนั่นแหละครับเอาเอา
อ่า
โอเค
สองเอาสองตา
ได้
เออสมัยก่อนนะ
ฮะ
เอาแค่สองสองตาเนี่ย
อ๋อแท่งหนึ่งใช่ไหมโอเคได้ครับ โอเคครับ